สวัสดีครับสวนตะรงนะครับหมูหลุมเกษตรพอเพียงนะครับที่นี่เราเลี้ยงหมูหลุมนะครับเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับการให้ของกินเล่นนะครับกับหมูหลุมนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาให้อ่าเขาเรียกว่ากล้วยป่านะครับ หรือว่า อ่าทางภาคใต้นี่จะเรียกว่ากล้วยเถื่อนนะครับอ่ากล้วยป่านะครับกล้วยไม่มีบัตรประชาชนนะครับก็ สามารถที่จะนำมาให้น้องหมูกินเล่นได้นะครับอ่าเพื่อนๆครับลักษณะของกล้วยป่าก็จะเป็นเครือแบบนี้นะครับ อ่าลูกเล็กๆนะครับ แต่ว่าถามว่าคนกินได้ไหมก็ กินได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ไม่นิยมกินนะครับเพราะว่าเมล็ดมันเยอะนะครับแล้วก็เนื้อมันน้อยนะครับอ่าไอผมก็ให้หมูก็กินเล่นไปบางส่วนแล้วนะครับเนี่ยเพื่อนๆครับโยนให้กินแบบนี้เลยนะครับหมูหลุมเนี่ยเราไม่ต้อง มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับเพราะว่า เวลาที่เขา กินแบบนี้ครับมันก็เหมือนกับ เขาได้ใช้ชีวิตนะครับตามตามธรรมชาตินะครับอ่าของสภาพแวดล้อมที่ ที่ตามธรรมชาติที่เขาอยู่นะครับอ่าเขาเรียกว่าเป็นการเลียนแบบนะครับอ่าให้เขาได้กินแบบนี้เลยนะครับก็จะมีมีความสุขนะครับแล้วก็ก็แล้วก็เขาก็จะสนุกกับกับกิจกรรมนะครับมันเป็นกิจกรรมของเขาเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่า เขาจะกัดแทะเล่นนะครับอ่าแบบนั้นนะครับเราก็ใส่ไปทั้งทั้งได้ทุกส่วนเลยนะครับส่วนของกล้วยเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับกล้วยเถื่อนเนี่ย หรือว่ากล้วยป่าเนี่ยมันก็มีประโยชน์เหมือนกันมันก็มีโปรตีนเหมือนกันนะครับอ่า เวลาที่หมูกินเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เขาอ่าได้คลายเครียดด้วยนะครับได้เล่น <laughs> ได้เล่นไปในตัวนะครับแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเวลาเขาขับถ่ายออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับอ่าให้กับอ่าเจ้าของเล้านะครับเจ้าของคอกนะครับได้นำไปจำหน่ายต่อนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยมันได้ทุกส่วนนะครับแล้วก็มันมันลดปัญหาของสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ก็เป็น อ่าปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยหมักที่ที่เราได้จากการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยผมก็บรรจุใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทั้งหมดนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะครับเขาจองไว้หมดแล้วนะครับแบบว่าขายไม่ไม่ทันเลยนะครับเพื่อนๆขายไม่ทันเลยจริงๆนะครับก็จองกันกันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ราคาปุ๋ยเคมีมันก็มีราคาที่สูงขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆ วันก่อนนะครับมีเพื่อนสมาชิกนะครับผมสอบถามกันเข้ามาว่า วัสดุรองพื้นที่เราใส่ลงไปในในคอกหมูหลุมที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับแกลบนะครับตัวแกลบวัสดุรองพื้นเนี่ย เราจะเก็บ ตอนไหนนะครับ เราจะเก็บตอนไหน เราจะเก็บได้เมื่อไหร่นะครับอ่ามีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับอ่าสอบถามกันเข้ามานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอ่าพี่สมาชิกด้วยนะครับที่ อ่าส่งคำถามมาให้ผมนะครับ ก็อยากจะบอกอ่า เพื่อนๆนะครับว่า วัสดุที่เรารองพื้นหมูหลุมเนี่ยนะครับอ่าเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ให้มันอยู่ในหลุมแบบนี้ครับอ่า ครบกำหนดจับขายนะครับอ่าจับหมูขายออกจากฟาร์มนะครับ เราถึงจะนำมูลนะครับของหมูหลุมหรือว่าวัสดุรองพื้นเนี่ยออกนะครับ แต่เวลาที่เราจับหมูขายปุ๊บเนี่ยเรายังไม่ได้เอาวัสดุรองพื้นออกทันทีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางคอกเนี่ยมันจะมีความชื้นความแฉะที่มากเกินไปนะครับ เราต้องรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ครับเพื่อนๆ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถึงเราจะทำการตักนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ที่เป็นวัสดุรองพื้นของเราครับ ใส่บรรจุใส่กระสอบได้นะครับเพื่อนๆ เราต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ไม่ให้มันเปียกจนเกินไปนะครับ จริงๆถามว่าเปียกเนี่ยมันเก็บได้ไหมมันเก็บได้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามันเก็บไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ อ่าเพราะว่ามันมีน้ำอ่าอุ้มแกลบมันจะมีเก็บน้ำเอาไว้นะครับ มันก็จะทำให้อ่าหนักนิดนึงนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าแห้งๆนะครับ มันก็จะ ทำให้ เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บวัสดุรองพื้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่า เห็นไหมครับเพื่อนๆว่าน้องหมูเขาเนี่ยกำลังกิน <laughs> ตัวกล้วยป่านะครับ หรือว่ากล้วยกล้วยเถื่อนนะครับอ่า หรือว่าภาษาใต้นะครับคนใต้ก็จะเรียกว่ากล้วยเถื่อน <laughs> นะครับนะ ก็กำลังกินกันอยู่อย่างสนุกเลยนะครับอ่ามันช่วยอะไรนะครับหนึ่งเขาก็ได้โปรตีนไปในตัวนะครับสองเขาก็ได้ผ่อนคลายนะครับอ่าทำให้หมูของเรานะครับไม่กัดกันนะครับเพื่อนๆอ่าช่วยคลายเครียดให้เขานะครับ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันไปกระตุ้น ความอยากที่จะกินอาหารนะครับของเขาให้ดีขึ้นด้วยได้นะครับผมนะครับเหมือนเวลาที่มันก็เหมือนกับคนนะครับ เวลากินข้าวมันก็ต้องมีอย่างอื่นกินเสริมนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับหมูหลุมเนี่ยเราสามารถที่จะนำพืชต่างๆนะครับ มาใส่ให้เขากินได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหั่นใส่รางหรือว่าอะไรนะครับ ไม่ต้องนะครับก็ โยนลงไปในคอกนะครับเขาก็จะ แทะกินนะกัดกินนะครับของเขาเองนะครับ มันก็เป็นรูปแบบของการเลียนแบบธรรมชาติตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าถ้าหมูเราปล่อยออกไปข้างนอกนะครับ นอกคอกนะครับเขาก็จะไปคุย ไป แทะกัดกินนะครับอ่าหญ้าก็ดีนะครับ หรือว่าเป็น ผักอะไรต่างๆก็ดีนะครับเขาก็จะกินเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็จะ มุดคุยเขี่ยโดยเฉพาะที่มีน้ำแฉะๆนะครับ หมูจริงๆเนี่ยเขาจะชอบมากเลยนะครับอ่าตรงไหนที่เป็นตมเป็นโคลนอะไรแบบนี้นะครับเขาก็เขาก็จะชอบมากเลยนะครับ มันคือการ ทำความสะอาดตัวของเขานะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่สกปรกนะครับ ที่หมูเนี่ยไป อ่านอนอยู่ในตมนะครับอ่านอนอยู่ในแอ่งน้ำในโคลนอะไรที่สกปรกอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันมันคือวิถีชีวิตของเขานะครับ มันคือการทำความสะอาดนะตัวของเขาเองนะครับอ่าเพื่อนๆครับ เราอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งสกปรกนะครับ แต่สำหรับหมูเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เชื่อนี่เพื่อนๆลองปล่อยลานนะครับอ่าหรือว่าทำคอกแบบลานก็ดูให้ก็ได้นะครับก็เขาก็จะ ทำอ่าทำ อ่าจุดนะครับที่เป็นตมอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับอ่าเป็นบ่อ บ่อเลนนะครับอ่าบ่อเลนเขาก็จะไว้สำหรับอ่าคลุกตัวเขานะครับอ่าเป็นการทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนะครับก็คอกนี้นะครับกินอาหารอยู่เบอร์สองแล้วนะครับอ่าเบอร์สองนะครับประมาณคอกนี้ประมาณสองเดือนเกือบจะสามเดือนนะครับอ่าก็จะมีสวนตารงตอนนี้มีอยู่สาม สามชุดนะครับนี่เป็นชุดเล็กนะครับอ่าชุดเล็กนะครับ นี่ <coughs> เที่ยงเที่ยงเนี่ยผมจะไม่ค่อยให้กินอาหารนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับเพื่อนๆผมจะหลีกให้เขาไปกินนะครับช่วงเวลาสักบ่ายสามนะครับก็คือให้กินช่วงเช้าเต็มที่เลยครับเพื่อนๆช่วงเช้าเนี่ยให้กินเต็มที่เลยนะครับให้เขากินให้อิ่มเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ไป อ่าให้กินอีกทีหนึ่งก็ประมาณช่วงบ่ายสามนะครับหลีกเลี่ยงอากาศร้อนนิดนึงนะครับที่สวนตารุงก็จะมี พัดลมนะครับเพื่อนๆพัดลมติด ให้ด้วยนะครับอ่ามีพัดลมติดนะครับจริงๆที่เป็นสายนั่นนะก็เป็นระบบ อ่าฉีดน้ำหมักนะครับอ่าแต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับผมใช้เป็นเป็นตัวเครื่องปั๊มฉีดนะครับมันสะดวกกว่านะครับมันทั่วถึงกว่านะครับ นะครับ ช่วงเที่ยงเนี่ยก็จะไม่ค่อยกินนะครับก็จะนอนเล่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับอันนี้ก็เป็นชุดใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่เป็นชุดใหญ่อ่าชุดใหญ่ชุดนี้ใกล้จะปล่อยได้แล้วนะครับแต่ว่ารอให้เขากินอาหารอ่าตามกำหนดก่อนนะครับ หมูหลุมนะครับเราก็ให้เขากินอาหารเหมือนกันนะครับกับหมูพื้นนะครับก็คือ อ่าอยู่ที่เจ็ดกระสอบนะครับแล้วก็ปล่อยจำหน่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับวัสดุรองพื้นนะครับก็ จะ อ่า ขุดออกได้นะครับก็ต่อเมื่อเราขายอ่าน้องหมูของเราออกไปแล้วนะครับผมช่วงเที่ยงนะครับก็จะนอนแบบนี้นะครับเพื่อนๆนอนเล่นนะครับกินน้ำนอนเล่นนะครับก็มีให้หยวกกล้วยนะครับอ่าให้หยวกกล้วยหยวกกล้วยผมให้ผมไม่ได้หั่นนะครับไม่ได้หั่นหรือว่าฝานอะไรนะครับก็ให้ไปตั้งต้นเลยนะครับอ่าหรือว่าสับเป็นท่อนๆนะครับก็ให้เขาเนี่ยกัดแทะกินนะครับอ่า เป็นการผ่อนคลายนะครับเป็นการผ่อนคลายนะครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าวิธีการให้ของกินเล่นกับน้องหมูเนี่ยมันมีอ่า วิธีการยังไงบ้างนะครับอ่าก็ให้นะครับเป็น กล้วยป่านะครับอ่ากล้วยป่าแบบนี้ให้กินได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับใบกล้วยนะครับใบตองแบบนี้ครับ หยวกกล้วยให้กินได้หมดเลยนะครับกล้วยนี่ถือว่า ดีมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกหญ้าหวานนะครับ ก็นำมาให้กินได้นะครับ โปรตีนค่อนข้างที่จะสูงนะครับ โปรตีนหญ้าหวานเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาให้กินได้นะครับ ก็ นะครับ <coughs> คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆแค่พาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับว่า น้องหมูก็ก็มีอาหารว่างให้กินเหมือนกันนะครับ ผมก็ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับอ่าให้กับ อ่าช่อง YouTube ของสวนตารงด้วยนะครับ ตอนนี้สมาชิกก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้สมาชิกก็เจ็ดร้อยสิบหกท่านแล้วนะครับ ผมก็ถ้าเกิดว่าสมาชิก ถึง หนึ่งพัน เมื่อใดนะครับ ก็จะได้ทำการไลฟ์สดกันนะครับ เราก็จะได้มาพูดคุยกันแบบสดๆสดๆนะครับ ผม ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ไว้ด้วยนะครับ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวนตารงนะครับ เกษตรพอเพียงนะครับอ่าก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เรามาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย